ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เชียงราย Moto Shop นะครับ วันนี้จะเอาเสื้อ Touring ไซส์เล็กๆ มาบ้างสำหรับน้องผู้หญิงบ้างนะครับผมนี่ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นทรง sport touring นะครับ นี่เป็นของ โปโลนะฮะ เป็นของโปโลตัวนี้อก สามสิบหกหน้าอก สามสิบหก ยาว ยี่สิบสอง จากหัวไหล่ถึงชายเสื้อ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ อก สามสิบหก ก็คนอก สามสิบ สามสิบสอง นิ้วกำลังใส่ดีนะครับสำหรับน้องผู้หญิงตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มี option อะไรกันมาบ้างนะ เดี๋ยว ให้ดูกันก่อนเลย ตัวนี้ผ้าข้างนอกเป็นผ้าไนล่อนนะครับ ผ้าไนล่อนทั้งหมดเลยนะครับ มีการ์ดมาให้ ห้า จุดนะครับ นี่ หัวไหล่ข้อศอกนะฮะ แล้วก็หลังนะครับ หลังนะฮะ Reflex นี่ครับ Reflex ก็มีพอใช้นะครับนี่ยาวตลอดด้านหลังนะครับ แล้วก็มีช่องรับลมนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วน้ำหนักไม่มากแล้วก็ ไม่ร้อนด้วยนะครับ มีช่องรับลมนะครับ ก็มีปรับรัดการ์ดตรงนี้นี่ปรับรัดการ์ดปลายแขนเข้าให้ ขยายใส่ถุงมือได้เป็นแบบซิปนะครับ มีเชือกผูกมาให้ด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นช่องรับลมนะ ตรงแขนนี้ก็มีช่องรับลม ช่องรับลมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระเป๋านะฮะ พวกนี้เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ แล้วก็ เอวปรับรัดได้นะครับ ชายก็จะมีตัวปรับ ชายก็จะมีตัวปรับนะครับ ด้านหลัง มีช่องระบายอากาศออกไปนะครับ มีช่องระบายอากาศออก เข้าด้านหน้าออกด้านหลังนะครับ ด้านหน้ามีสี่ช่อง ด้านหลังมีสองช่องนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะ ตัวนี้ไม่มีกันหนาวมาให้นะ นี่ ซับด้านในนะครับ ผ้าด้านในเป็นผ้า ซี ทู นะครับ ผ้าด้านในเป็นผ้า ซี ทู เนาะ แล้วก็ นะฮะ ผ้าจะค่อนข้างนุ่มนะครับ ใส่สบาย ตัวนี้ใส่สบายนะครับ ระบายอากาศดีนะฮะ ระบายอากาศดี นี่ผ้าก็ เกรดเดียวกับกอเทคเลยนะครับ เน้นระบายอากาศเลยตัวนี้นะครับ ก็เป็นไซส์ของผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นราคาฟรีส่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นราคาฟรีส่งแล้วนะครับ ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ไม่ต้องเกรงใจ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทฟรีส่งนะครับ ของโปโลนะครับ ตัวนี้ของ DRiVE by Polo นะฮะ โอเค ตัวนี้ของน้องผู้หญิงที่หามาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมจะมีของพี่ผู้ชายด้วย ของอ่าหุ่นพี่หมีก็มีนะ โอเค ไซส์ หกสิบสาม เอ็กซ์ แอล พวกนี้มีนะฮะ ลองเข้ามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเข้าไปทักที่เพจก็ได้นะครับ เสื้อการ์ดมือสองเชียงรายนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับ ฝากกดติดตามทาง เพจและก็ทาง YouTube ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ